วันนี้เนี่ยผมมาจัด 10 อันดับที่ดีที่สุดของตำแหน่ง LW นะครับเพื่อนๆร้าน Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Over Top Up หรือจะแอดไลน์ over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาจัด 10 อันดับที่ดีที่สุดของตำแหน่ง LW นะครับเพื่อนๆ ก็จะเน้นไปที่โหมด Head to Head มากกว่านะครับ เพราะว่าในโหมด Manager เนี่ย แค่ OVR เยอะตอนนี้ขึ้นได้มากนะครับเพื่อนๆ และก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวที่เล่น Manager ดีๆนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆดูพลังแฝงนะครับสำหรับโหมด Manager เนี่ยจะมี 3 พลังแฝงนะครับ ที่สำคัญถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยรับรองว่าเล่นได้แน่นอน ผมยกตัวอย่างชิโนล่าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ 3 พลังแฝงที่ผมว่านะครับก็คือเหนือชั้นนะครับ Playmaker และก็ยิงพลังแฝงหนึ่งก็คือยิงไกลนั่นเองสำหรับโหมด Manager ถ้ามีพลังแฝงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ใน 3 อันนี้ รับรองว่าเล่นได้แน่นอนนะครับชิโนล่าก็มีทั้งเหนือชั้นและก็ Playmaker นะครับ เล่นได้สบายนะครับตัวนี้อย่างองรีนะครับที่ผมใช้อยู่ องรีก็จะมีเหนือชั้นนะครับ และก็จะมียิงปั่นโค้งนะครับ พลังแฝงอันนี้ก็มีส่วนช่วยในโหมด Manager เหมือนกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในตำแหน่ง LW ณ ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆ อันดับที่ 10 นะครับ ผมให้เป็นกวาลาสเกเลียตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เล่นได้นะครับเพื่อนๆ เป็นกวาลาสเกเลียตัวเดียวนะครับ ที่มีเลี้ยงเร็ว ตัวอื่นนี่ไม่มีนะครับ ตัวนี้ในโหมด S2S เล่นได้นะครับ Work Rate จะเป็นกลางๆนะครับเพื่อนๆ การยืนตำแหน่งบางครั้งอาจจะเติมไม่สุดนะครับ แต่โดยรวมตัวมันพลิ้วนะครับ แล้วก็โหมด Manager ก็เล่นได้นะครับ มีเหนือชั้นด้วย ก็ให้อันดับที่ 10 นะครับสำหรับกวาลัส เรามาต่อกันที่อันดับที่ 9 นะครับสำหรับอันดับที่ 9 นะครับ ผมให้เป็นซอนหนึ่งมินตัวนี้นะครับ ก็ซอนตัวนี้เก่งมากนะครับเพื่อนๆเล่นได้สบายเลยนะครับ เป็นซอนที่มีเลี้ยงเร็วอีก 1 ตัวนะครับ ความเร็วถือว่าดีมากนะครับ และซอนตัวนี้นะครับ Manager ก็เล่นได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามียิงไกลนะครับ แม้จะไม่มี Playmaker หรือเหนือชั้น แต่ว่าพลังแฝงยิงไกลก็ช่วยได้เยอะนะครับ ก็เลยให้อันดับที่ 9สำหรับซอนหนึ่งมิน และมาถึงอันดับที่ 8 นะครับ ผมให้เป็นลาฟาเอลเลอาตัวนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัว TS นะครับ เลอาตัวนี้ work rate ก็จะเป็นต่ำกลางนะครับเพื่อนๆ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้สบายนะครับ speed ถือว่าดีมากนะครับเพื่อนๆ รวมถึงการเลี้ยงบอลนะครับ คือตัวนี้ไปกับบอลได้ดีอยู่แล้วนะครับ ตอกหายแน่นอนนะครับสำหรับเลอาแต่ที่ผมเสียดายอย่างหนึ่งก็คือเลอาเนี่ย ไม่มีพลังแฝงเลี้ยงเร็วนะครับเพื่อนๆ ผิดจากตัว TY นะครับ ตัวนั้นมีเลี้ยงเร็ว ตัวนั้นคือเก่งมากนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับ ถามว่าโหมด Manager เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับเพื่อนๆ มีพลังแฝงเหนือชั้นนะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเลอานะครับ ก็คือ stamina นั่นเองนะครับ stamina 4ดาวนะครับ สำหรับอันดับที่ 7 นะครับ ผมให้เป็น Layout UTS นะครับเพื่อนๆ ก็ OVR 99 นะครับ แต่ว่าเอาไปเล่นจริงในโหมด ATV เนี่ย แทบจะไม่ต่างกับ OVR 98 เลยนะครับ Layout ตัวนี้ ได้ความเร็วเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ลูกดีขึ้นนะครับ ในส่วนของพลังแฝงนะครับ ก็ยังไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับเพื่อนๆ ตอนแรกเนี่ยผมคาดหวังกับ Layout ตัวนี้มากนะครับ ถ้ามีเลี้ยงเร็วตัวนี้จะเก่งมากๆนะครับ ในตำแหน่ง LW แต่ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็เลยให้อันดับที่ 7 นะครับ และมาถึงอันดับที่ 6 นะครับ ผมให้เป็นเอ็มบัปเป้ตัวนี้นะครับ สำหรับเอ็มบัปเป้ตัวนี้นะครับยังเล่นได้สบายเลยนะครับในโหมด S2S ถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง OVR นะครับ เพราะว่าตัวนี้ OVR แค่96นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเรามาดู speed เนี่ยคือสุดมากนะครับ เนี่ยทั้ง speed ทั้งการเลี้ยงบอลนะครับ และก็พลังแฝงเนี่ยต้องบอกว่าครบนะครับเพื่อนๆ มีเลี้ยงเร็วนะครับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ โหมด Manager ก็เล่นได้นะครับ มีเหนือชั้น ก็ยังคงเก่งมากๆนะครับเอ็มบัปเป้ TY และมาถึงอันดับที่ 5 นะครับ ผมให้เป็นเอ็มบัปเป้ TS นะครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้ OVR 107 นะครับ เร็วกว่า TY นิดเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของการเลี้ยงบอลก็ต้องบอกว่าดูดีมากนะครับเอ็มบัปเป้ การทำประตูนะครับก็สุด ในส่วนของพลังแฝงตัวนี้จะไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับเพื่อนๆ แต่ถามว่าต่างกับตัว TY เยอะไหม ก็ผมมองว่าไม่ต่างมากนะครับเพื่อนๆ แม้จะไม่มีเลี้ยงเร็วก็ตามนะครับ ในส่วนของเอ็มบัปเป้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นอย่างเลอาเนี่ย ผมเห็นถึงความต่างเหมือนกันนะครับ จังหวะตอกเนี่ยเลอาตัวมีเลี้ยงเร็วดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ แต่สำหรับเอ็มบัปเป้ผมมองว่าต่างไม่มากนะครับ และมาถึงอันดับที่ 4 นะครับ ผมให้เป็นชิโนล่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ชิโนล่าตัวนี้ยังคงเก่งมากๆนะครับ speed อาจจะไม่เยอะนะครับเพื่อนๆแต่ว่าต่อหายแน่นอนนะครับชิโนล่าตัวนี้ และก็เป็นตัวที่ยิงดีมากนะครับ manager ก็เก่งนะครับอย่างที่ผมบอกไป มีทั้งเหนือชั้นแล้วก็มีทั้ง playmaker นะครับ ก็ให้อันดับที่4ไปนะครับสำหรับชิโนล่า และมาถึงอันดับที่3นะครับ ผมให้เป็นเทียรี่องรีตัวนี้นะครับเพื่อนๆราชาตอกไข่ของเรานะครับ เป็นตัวที่ตอกโคตรโกงนะครับองรี และเป็นตัวที่โคตรพลิ้วนะครับ จังหวะจบสกอร์ก็ต้องบอกว่าดีมากนะครับองรี เนี่ยเพื่อนๆ speed ถือว่าดีมากนะครับ ในส่วนของพลังแฝงนะครับเขาจะมีเลี้ยงเร็วนะครับองรี ก็เหมาะสำหรับโหมด A2S อยู่แล้วนะครับ ส่วนโหมด Manager นะครับก็จะมีพลังแฝงเหนือชั้นนั่นเอง และมาถึงอันดับที่2นะครับ ผมให้เป็นวินิซิอุสตัวนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆตัว ultimate นะครับ ก็ work rate ยังคงเป็นสูงๆนะครับแต่วินิตัวนี้เนี่ยจะได้เลี้ยงเร็วคืนมานะครับ ส่วนโหมด Manager ก็จะมีเหนือชั้นนะครับเพื่อนๆ ก็เล่นได้สบายนะครับ ส่วนในเรื่องของความเร็วนะครับวินี้คือ speed ดีมากนะครับเพื่อนๆและดูการเลี้ยงบอลนะครับเป็นตัวที่โคตรพลิ้วนะครับวินิซิอุส ใช้ skill นิดเดียวเนี่ยกองหลังหลงแน่นอนนะครับ ก็เอาจริงๆก็เป็นลูกรักผมตัวหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวินิซิอุสตัวนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีงบจะซื้อนะครับเพราะว่าราคาแรงมากนี่นะครับ300กว่า M และมันถึงอันดับที่1นะครับ หลายคนก็คงเดาออกนะครับเพื่อนๆ ก็คือเอ็มบัปเป้ตัวนี้นั่นเองนะครับ สุดมากนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ มีเลี้ยงเร็วนะครับแล้วก็ speed 108นะครับ นี่นะครับก็ให้เป็นโนหนึ่งนะครับ work rate เป็นสูงต่ำด้วยนะครับเพื่อนๆก็เล่นกองหน้าได้ด้วยนะครับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ ถ้าใครเอาไปยืนหน้าเนี่ยก็เก่งแน่นอนนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ